สวัสดีครับ วันนี้กับ LINE Rangers Special Stage นะครับ ประจำวันศุกร์หรือเปล่า ที่ สิบสาม อ่า ศุกร์ สิบสาม อีกแล้วเหรอ มีนาคมนะครับ ก็ที่แรกจะทำเป็นช่วง Special ของโคบี้ เราจะมาไล่จับโคบี้กันอะไรประมาณนี้ แต่สุดท้ายก็ไม่ทำดีกว่า คืออย่างที่ว่าครับ รอวันท้ายๆแล้วค่อยไปจับอีกรอบ น่าจะประหยัดขนนกได้มากกว่าครับ เพราะเมื่อคืนก็จัดไปเยอะเหมือนกัน ก็ได้มาตัวสองตัว แบบได้มาแล้วแบบ <laughs> ไม่ได้ดีขึ้นเลย คือเราไม่มีขนนกเหลือเฟือขนาดนั้น เราประหยัดได้ก็ต้องประหยัดครับ คือยังหวังอยู่ว่าให้วันท้ายๆมันออกง่ายๆหน่อย เราก็จะได้เล่นง่ายไปด้วย โอเคครับ ขออนุญาตจัดทีมตรงนี้หน่อย เออเออ stop คลิปกันดีกว่า อย่างพวกตัวสี่ดาวสามดาวที่ได้มาตามด่านก็ รวมร่างทิ้งไว้ก็ดีนะครับ ก็อย่างน้อยทำว่างๆก็ทำ master ทิ้งสักห้าตัว พอมันพร้อมจะได้ อีโว ขึ้นไปได้เลย โอเค คือเลือกตัวตอนนี้ อืม ถ้าเป็นตัวดาวน้อยๆอ่ะ สามดาวมันก็ไปสูงสุดได้ถึงห้าดาวถึงจะมี skill ก็เถอะ คือพวกตัวแถวหน้าก็พยายามเอาเป็นดาวเยอะๆดีกว่า แต่ถ้าเป็นตัวแถวสองโจมตีไกลอะไรประมาณเนี้ย ก็ดาวน้อยๆก็น่าจะพอได้อยู่ ไม่ไม่งั้นก็พวกสาย support อืม น่าจะได้อยู่ โอเคครับ เราเริ่มกันเลยดีกว่า ช่วงปกติของเรา ขนนกมีเท่าไหร่ก็ไม่พอครับช่วงนี้ เล็งตอนทีมันก็ช้านะ แต่มันก็จับไม่ได้เองอะหรือว่ามันไม่คงที่ไง ถึงเครื่องเราจะช้า ถ้าเราไปเอาอะไรทำให้มันช้าเนี่ย สปีดการวิ่งมันก็แบบไม่ไม่คงที่อะมันวุบ แล้วก็มาวุบอีก แล้วก็วุบวุบอะไรประมาณเนี้ย มันไม่คงที่ ก็ทำให้เล่นลำบากเหมือนกัน นะครับ Ice Temple of Twilight ครับ <coughs> อย่างว่านะครับ ใครขนนกน้อยๆ ก็ ไม่ต้องรีบก็ได้ เราวันท้ายเอา เผื่อเขาจะปล่อยให้ง่ายขึ้น ก็ถ้ามีขนนกก็ลงไปก่อนก็ได้ ทีละนิดทีละหน่อย แต่อย่าลืมว่าต้องเอาไป อีโวด้วยนะครับ ฉะนั้นก็อย่าลืมมาลงด่านตรงนี้ด้วย เก็บคัพเค้กไว้ อีโวของ อีโว ตัวห้าดาวด้วย โอเคครับ คือด่านชั้นสูงสุดเนี่ยมาเก็บก็ดีอะ คือมัน drop ตัวหกดาวด้วยใช่ไหมล่ะ คือถ้าได้ตัวหกดาวก็ไม่ต้องไปล่าตัวห้าดาวมาอีโว เอากบแดงมาล่ามาลงเลยดีกว่า แต่ของล่าได้นะ เราจะเอาไปกินกบแดงทำไม เราแบบ มันไม่ได้ drop ง่ายขนาดนั้น โอเคครับ drop ง่ายไหมอืมมาติดกัน อย่างอย่างที่ว่าผมว่า step ผมเสียแล้วนะ เล็งเยอะเกินไงครับ จับจังหวะไม่ได้แล้ว ผมแบบ เออ เวลามองอะมองด้วยสายตาจริงๆ แต่เวลาจะกดน่ะ ใช้ความรู้สึกไง เหมือนดนตรีนะครับ ก็คือนับจังหวะกด คือมั่นใจและจุดนั้นที่เราต้องการ พอจังหวะกำลังจะถึงจุดนั้นอีกรอบหนึ่ง เราก็ปล่อยนิ้วเลยครับ ไม่ต้องไปรอไปเล็งอะไรละ ฉะนั้นถ้าเราจังหวะเสียเราจำจังหวะที่แน่นอนไม่ได้ ก็เรื่องใหญ่ครับ เป๋หมดทีนี้มันจะเป๋ไปหมดเลย แต่มันคงจะเรียกได้แหละ ส่วนใครเห็นในคลิปแล้วสล็อตมันช้า ก็มันไม่ใช่นะครับ <laughs> มันไม่ได้ช้าขนาดนี้นะครับ มันเร็วจนภาพโปรแกรมอ่ะ มันจับภาพไม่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 ทันเลย อืม ปากสั่นเลย โปรแกรมมันเร็วจนจับภาพไม่ทัน ก็เลยเห็นเป็นช้าๆอย่างนั้นอ่ะ แต่ตอนมันวิ่งนี่ก็คือแบบ สายหน้ากันเลยอ่ะ อย่างเงี้ยก็ สีดามันมันมันไม่ไม่ไม่ได้ติดกันมากไง ทำให้แบบ เราเล็งตัวนี้แล้วมันอีกจังหวะ อ้าว มาอีกแล้ว อะไรอย่างเงี้ย <sighs> ยังไงก็ต้องเล็งเลเน่จริงๆด่านนี้ เลเน่มันเด่นกว่าครับ คือถ้าดาวมาติดๆกันอะเราเล็งดาวพอพอได้อยู่ ติดกันแบบในจังหวะเดียวเดียวกันอะ ตึ๊ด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 มาได้อยู่แต่มันตึ๊ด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 เนี่ย มันจับไม่ถูกครับ มันก็ยากนะ เป็นเล็งตัวละครมันก็จะยากไปอีกขั้นแล้วครับ ทางที่ดีที่สุดครับ ให้มันมาติดๆกันครับ คือพลาดตัวหนึ่งแล้วได้อีกตัวหนึ่งก็ยังดีไง แต่นี่ดูแววแล้วคงไม่ใช่อย่างนั้นแล้วครับ มาห่างๆอย่างเงี้ย รู้สึกสิ้นหวังกันเลยทีเดียว ตอนนี้ก็อิจฉาคนอื่นน้อยลงแล้วแล้วนะ <laughs> เวลาดูในแฟนเพจของ LINE Rangers ไง เห็นมีคนเขาจับได้ตัวดีๆเยอะ พอเรามาดู เอ๊ะ เขาก็ไม่ได้จับได้ทุกวันนะ และมันไม่ใช่ทุกคนนะ บางคนเขาก็มาอวดแค่วันเดียวไง วันที่เขาจับได้ดีๆ แล้วเขาก็หายไปเป็นอาทิตย์เลย ถึงจะมาอวดอีกรอบหนึ่ง ฉะนั้นไม่ต้องไปอิจฉาเขาครับ เขาก็ได้พอๆกับเรานี่แหละ แล้วก็ติดว่า ไม่ไหวอะ ยังเร็วไปอีกอะ คือถ้าดักเลเน่ผมก็ได้เท่านี้แหละครับ มันเร็วไปจังหวะ แล้วจะทำยังไงล่ะเนี่ย กว่าภาพมันจะจับเราจะโฟกัสที่ภาพแพ้มัน ต้องให้สล็อตมันหมุนมาสักนิดไง แล้วพอมาหมุนตรงนั้นแล้วมัน จังหวะนั้นมันจะหลุดไปอย่างที่เห็น เล่นลำบากครับแบบนี้ ก็อาจจะต้องไปใช้สูตรดักล่วงหน้าครับ คือดัก ข้างหน้าเลเน่สักอันหรือสองอัน แต่เราก็ต้องเห็นก่อนว่าข้างหน้าเลเน่มันคืออะไรบ้าง แล้วเราจะโฟกัสเห็นไหม อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งพูดตรงๆก็มองไม่เห็นแล้วครับ เราโฟกัสภาพมันก็ได้แค่อันสองอันนั่นแหละ โอ เคครับ โอกาสจะมีมันมีให้ลุ้นทุกวันแหละ ของฟรีเล่นฟรีไม่น่ามีปัญหาอะไร อืม โห คิดว่ามาแล้วนะน่ะ เห็นมันลอยมาแต่ไกลแล้วครับ โอ้โห หลุดไปเฉยเลย แต่ผมจัดทีมแป๊บหนึ่ง รู้สึกจะมีตัวเลเวลเต็มแล้ว อ่ะ นี่ครับ พอเลเวลเต็มแล้วนะครับ master ละ คนเล็กครับ นี่ฮะ ที่เขาให้ไปรอลงหลายๆด้านเนี่ย เราก็ได้โอกาสทำ master ไอ้พวกตัว ที่ยังไม่คิดจะใช้พวกนี้ด้วยนะ คือถ้าว่างถ้ามีโอกาสก็ทำไปเลยครับ เนี่ยก็ขึ้นมาต้องเยอะเนี่ย ได้ไปต้องหลายตัว อ่ะเนี่ยได้อีกห้าแล้ว เรียบร้อย ใจจริงก็ไม่อยากทุ่มกับตรงนี้ให้มากนะ ตอนเล็งอะ แม่มันพลาดบ่อยไง มันก็ หมดใจเออ ถึงจะเล็งได้ก็เถอะนะครับ เล็งได้ก็ ใช่ว่าจะจับได้ไง มันได้แค่เล็งได้แค่เห็นตรงนั้นอะ จังหวะที่ต้องไปจับมันอีกจังหวะหนึ่ง เห็นอยู่แต่เฉียวแล้วหลุดไปไงมันก็ เออ เสียดายไม่น่าเลย แต่แล้วมันเจออย่างนี้หลายๆรอบต่อวันเนี่ย โอ้ย หัวใจบอบช้ำ โอเคครับ ก็เลยลุ้นประมาณผ่านๆไป ไม่ได้ไม่เป็นไรอะไรประมาณนี้ ก็ไม่รู้เป็นวิธีที่ดีหรือเปล่านะ หรือว่าควรจะเน้นๆให้มันได้ดี อันนี้พยายามเน้นความเร็วครับ แต่ก็แป๊กอย่างที่เห็น เออไม่เป็นไร Endless Golden Desert ครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ คงจะเป็นแค่ชั้นสูงสุด และชั้นรองลงมาเดี๋ยวจะ อืม มีแต่ช่วง Random แล้วกัน ส่วนโคบี้นี่ก็ตัวใครตัวมันนะครับ ก็เทคนิคก็เหมือนกับอันเดิมๆนั่นแหละ แต่แค่มันน่าจะยากพอๆกับ Special Stage ครับ ใครจะทำให้เครื่องช้าก็แล้วแต่ก็ไม่ว่ากันนะ ไม่ถือทำได้เสร็จมีอยู่ แต่ถ้าใช้แบบจับจังหวะแบบผมนี่ก็คือ เครื่องมันต้อง speed คงที่ครับ ถ้าทำให้เครื่องช้ามันมีสิทธิ์ที่ speed ไม่คงที่ไง ได้จังหวะเดี๋ยวมันเร็วปื๊ด พอได้อีกจังหวะอยู่ดีมาช้าเงี้ย แล้วถ้าเราจับจังหวะไม่ได้มันก็วืดอยู่ดี หวังให้มัน speed คงที่แหละครับ โอเค ไม่แน่ใจกบแดงอยู่ข้างหน้าหรือเปล่า ก็เลยกะให้มัน อืม โชคดีก็กบแดงไปเลยเว้ย พลาดก็เปล่า นี่มันพลาดเปล่าเบก ใจร้ายจัง ไม่มีภาพขึ้นปกก็ชินแล้วมั้ง ช่วงนี้ต้องชินจริงๆ สภาพอากาศลืมพูดถึง น่าจะเท่าๆกับเมื่อวาน เริ่มเหนื่อยครับ เริ่มเหนื่อย เพราะอย่างที่ว่าเมื่อคืนศึกหนักจริงๆเล่นบ่อยเกินไงไงครับ จบตัวนี้ลงต่ออีกนิด ต่ออีกนิดน่ะ กะเอาให้ อีโวได้อีกสักตัวไง แม่พอเราฝืนมันก็ไม่ได้ และอย่างที่ว่าครับ ผมก็ไปลองทำเครื่องช้าเหมือนกัน ถึงมาบอกได้ยังไงว่า speed มันไม่คงที่ <laughs> แบบเราจังหวะนับจังหวะนี้มาแล้วอะ อยู่ดีๆจังหวะมันเปลี่ยนอะ กำลังหมุนๆอยู่จังหวะมันเปลี่ยนอะ เราก็เอ้ย ไม่ทันแล้วเว้ย จังหวะเปลี่ยนไปอีกแล้ว โอเค สมกัน <sighs> ควรจะเน้นๆบ้างเหรอนะ มันจะได้ ดูไม่เสียเวลาเข้ามาดู แหม่ เหมือนทำงานไม่เต็มที่เลย เออนะ เราควรจะเต็มที่สิ บอกแล้วมันแหยงครับ พลาดบ่อยแล้วมันแหยง เมเทโอมันเหลือเยอะจริงๆครับ ใช้หน่อย อืม มา คุกกี้รันก็มีคุกกี้ตัวใหม่ด้วยนะครับ ว่างๆก็แวะเข้าไปเล่น แวะเข้าไปดูกันด้วย อีเวนต์ใหม่มาเหมือนกัน แต่เราต้องสุ่มก่อน ก็หลุดไปอยู่ดี จังหวะผมประมาณนี้แหละ คือไม่รู้จะเร็วจะช้ากว่านี้ยังไงล่ะ บอกแล้วครับจังหวะมันเพี้ยนไปก็ จะเล่นลำบาก ต้องเร็วขึ้นใช่ไหม โอเค ทีแรกก็พยายามให้อยู่ตัวในจังหวะไงไงครับ ก็จะได้ประมาณเมื่อกี้ จะหลุดไปนิดนึง แล้วพอเราจะไปเร่งจังหวะไปเปลี่ยนจังหวะก็ บางทีมันได้ผล แย่ลงไง เราก็เลยพยายามจะไม่เปลี่ยน แต่พอไม่เปลี่ยนมันก็ได้เท่าที่เห็นนะแล้วครับ นอกจากบางตาเออ มันฟุกได้หลุดมาได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าแบบนั้นก็โชคดีอย่างเดียวเลย แต่มันก็จะชัวร์กว่านะ ไม่แน่ใจเว้ย แต่โอเคอันนี้ เร่งจังหวะให้เร็วขึ้น หรือผมจะไปชินกับจังหวะกับโคบี้ไง สับสนเว้ย หลายเรื่องหลายเรื่อง มาอย่างนี้เล่นยากครับ ไม่ติดกันมากอะ จะได้เว้ย อ่ะ ติดนี่ว่ะ แสดงว่าอีกตัวเป็นกบเขียว เป็นไงล่ะ เน้นๆมันก็ได้นะ ไม่หรอก ก็เล็งเจมแหละ กะว่าฉลับไปโดนกบก็ยังดี โอเคครับ มา ได้โม้แล้ววันนี้ อย่างน้อยก็มีภาพหน้าภาพหน้าปกแล้ว แล้วก็ยินดีกับหลายๆคนที่ จับได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าผ่านหลักสูตรแล้ว ต่อไปก็ไปคิดค้นจังหวะของตัวเองครับ คิดค้นวิชาของตัวเองเอา ก็ ถ้าได้ดีๆก็มาเผยแพร่กันด้วย อยากได้ตำราอื่นบ้างครับ ตำราผมมันเก่าแล้ว เบื่อเทคนิคเดิมอ่ะ เออ ผมเป็นคนขี้เบื่อนี่ คือต้องมาทำอะไรเดิมๆเงี้ยจะเบื่อ แรงแบบเดิมๆก็เบื่ออะไรอย่างเงี้ย จะทำไปเพราะโลภครับ โลภอยากได้หกดาว นี่แหละครับ พอเร่งให้มันเร็วขึ้น กลายเป็นอันนี้แทน โถ่เอ้ย คนใจร้าย โอเค ได้อีกที อืม ตอนนี้ก็ ลอยตัวครับ ไม่กดดันแล้ว พอได้แล้วหนึ่งตัวก็ยังดี เนี่ย มาถึงเลเวลเก้าสิบเก้าเลยครับ บอกแล้วว่าลงโหดมากครับเมื่อคืน เล่นหนักมาก ทำเอาปวดแขนสองข้างเลย เออยินดีไปแล้วสิ ยินดีไปแล้วนี่ แล้วก็อะไรอีกดี ยินดีกับคนที่จับได้ และคนที่ยังจับได้ไม่ครบไม่ถูกใจยังไม่ ตามเป้า ยังไม่ได้ตามเป้าก็ ใจเย็นกันด้วยแล้วกันครับ ขออย่างนี้มันเร่งกันไม่ได้ เร่งไปก็ไม่คุ้มครับ ตัวฟรีมีให้จับ ก็ ทยอยจับไป แต่ว่าหลังๆมันก็เริ่มให้เองแหละ คือถ้ามันไม่ให้ก็ ด่าแม่งเลย ของฟรียังงกอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวนี้เก่งนะ เล่นเป็นเลขก็น่าจะได้อยู่แล้ว สี่ตัวก็ยังมีให้ให้ล่าอีกนะครับ หมดช่วงอีเวนต์แล้วก็เถอะ ก็ล่าตั้งแต่สี่ดาวก็ได้ อย่างว่าครับจังหวะผมเป็นอย่างนี้หมดเลยอะ มันต้องเร็วกว่านี้อีกนิดนึงอะ มันจะนับยังไงเสี้ยววินาทีเนี่ย ต้องฝึกกันใหม่ แต่ถ้าได้นี่โหเก่งเลยนะครับ คือถ้าแบบเฉียวๆเงี้ยแล้วเราเร่งจังหวะขึ้นมาได้อีกสักนิดอะ เราอาจจะจับได้ทุกตัวเลย เยี่ยมมะความคิดที่ดีไหม โอเคครับหลังจากนี้ก็เป็นช่วง Random ล้วนๆ แต่ก็ยังเปิดไมค์อยู่ดีแล้วนะ โอเค เริ่มกันที่ Ice Temple of Twilight ชั้นห้าครับ แล้วเจอกัน อันนี้โลภครับ เสร็จพอมันโลภเห็นมันติดติดกันมาก็อยากได้ เสร็จเลย